วันนี้นะครับจะมาทำกุญแจเพิ่ม Hummer H สาม นะครับกุญแจของลูกค้าจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่เราจะทำเป็นตัวแบบพับทรงนี้นะครับ ใช้เครื่อง KD X สี่ โปรแกรมนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าที่โปรแกรม Immo นะครับ เลือกโปรแกรม Immo และเลือกเป็น Hummer นะครับ ตัวนี้จะไม่มีชิปนะครับ เราจะเลือกเป็น Remote System นะครับ เลือก Type หนึ่ง กดเริ่มดำเนินการครับ ก็กุญแจดอกเดิมของลูกค้านะครับ เสียบสวิตช์ on ไว้นะครับ ถ้าเข้าตัวแรกทำเพิ่มรีโมทนะครับ ตัวที่สองเราสามารถเช็ค key นะครับ ว่าเรามีกุญแจกี่ตัวนะครับ ตอนนี้เราเข้าตัวที่สองก่อนนะครับ ว่าเช็คกุญแจเรากดโอเคครับ กดตกลงครับ ตอนนี้เรา on สวิตช์อยู่นะครับ ตอนนี้มีกุญแจอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือของเดิมของลูกค้านะครับเรากดตกลง หลังจากเมื่อกี้นะครับ เราเช็คจำนวนกุญแจไปแล้วนะครับ ตอนนี้มีกุญแจอยู่หนึ่งตัวนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะเราจะมาทำการเพิ่มกุญแจนะครับ โดยกดตัวแรกนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเขาจะบอกว่าเขาจะลบรีโมทเก่าทิ้งทั้งหมดนะครับ รวมถึงดอกแท้ของลูกค้านะครับ เราต้องเราจะต้องโปรแกรมใหม่ทั้งหมดนะครับ เรากดโอเคครับ แล้วกดตกลงนะครับ เขาบอกให้เรากดปุ่มล็อกปลดล็อกพร้อมกันภายใน สามสิบ วินะครับ คือเราถอดออกมานะครับ แล้วกดตัวเก่านะครับแล้วปลดก็พร้อมกันค้างไว้นะครับ จะมีเสียงตอบรับหนึ่งครั้งนะครับ ตัวใหม่นะครับ ตัวที่สองนะครับ กดพร้อมกันเหมือนกันนะครับ จะมีเสียงตอบรับอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ เรารอนะครับ เขาบอกว่ามีเสียงดังขึ้นใช่ไหมครับ เรากดโอเคครับ เขาบอกว่าการจับคู่สำเร็จแล้วนะครับ เราต้องการโปรแกรมต่อหรือเปล่านะครับ เราเราไม่นะครับ เรากด cancel นะครับ กดตกลงครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาทำการ test กุญแจนะครับ กดล็อกนะครับ ปลดล็อกครับ สามารถใช้งานได้นะครับ ลูกค้าคนไหนที่ติดเรื่องการทำกุญแจ Immobilizer นะครับ สามารถทักมาสอบถามได้ที่ไลน์ผลเลิศนะครับ หรือว่าโทรเบอร์ ศูนย์ สอง แปด หก แปด หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ ต่อด้วย หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ จะมีช่างเทคนิคคอยให้คำตอบหรือคำแนะนำนะครับ ส่วนลูกค้าคนไหนนะครับ อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับเครื่องมือตัวไหน หรือว่ารถรุ่นอะไรนะครับ สามารถทักมาสอบถามได้ที่ไลน์ผลเลิศเหมือนกันนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ